มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ บอกได้เลยว่าร้อนฉ่าตั้งแต่ปีใหม่เลยนะคะ ในวันที่ สาม นะคะ มกราคมปี สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมาบนโลกอินเทอร์เน็ตของประเทศจีนนี่ร้อนฉ่ากันเลยทีเดียวค่ะ มีเซเลบริตี้สาวท่านหนึ่งนะคะ เธอนั้นเพิ่งจะอายุ สามสิบ ปีเองแต่ว่าหน้าเด็กมากๆเลยนะคะ ถามว่าสวยไหมก็เป็นในแนวตัวเล็กหน้าทนุถนอมหน้าอกบึมนิดนึง <laughs> ก็เป็นในแบบฉบับที่ผู้ชายชอบอะเอาง่ายๆนะคะแอดวานพยายามจะอธิบายให้เพื่อนๆเห็นภาพแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะได้เห็นตามหน้าข่าวอะไรมาแล้วบ้างแล้วนะคะผ่านหูผ่านตาแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เธอนั้นเป็นเซเลบริตี้นะคะ แล้วเธอก็มีชื่อเสียงมากในหมู่แวดวงของของแบบไฮโซอะทายาทแบบรุ่นที่สองอะไรเงี้ยนะ ก็ถือว่ารวยในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะ ทีนี้เนี่ยอยู่ๆนะคะ เธอก็เหมือนจะแค้นอะไรกับใคร <laughs> แค้นกับศิลปินคนไหนก็ไม่รู้แหละ แต่เธอนั้นก็ออกมาแฉถึงแบบเออสิบคนด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งเออวิธีการแฉก็มันก็มีแหล่งที่แบบเออดึงดูดให้ชาวเน็ตเขาไปค้นหาเนาะตามเบาะแสที่เธอได้ให้ไว้นะคะ แล้วก็ชื่อคงเปิดเผยได้เพราะว่าใครๆเขาก็เรียกชื่อเธอกันหมดแล้วนะคะ ซือเสี่ยวตี้นั่นเองค่ะ แล้วก็เธอก็มีโพสต์แบบเป็นคลิปวิดีโอเนาะเป็นหลักฐานอะไรเงี้ย แล้วก็เหล่าศิลปินชายที่ถูกอ้างถึงนะคะ ก็รีบออกมาปฏิเสธข่าวลือที่โดนเอ่อเหมือนกับกล่าวอ้างจากเซเลบริตี้ท่านนี้กันเต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะ แอดวานต้องไปอ่านมาแบบเยอะๆของหลายๆบล็อกเกอร์ แล้วก็เอามาสรุปให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ลงคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าในช่วงแบบเช้ามืดเลยค่ะ ของวันที่ สาม มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก นะคะ เซเลบริตี้สาวสวยนะคะ ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยแบบบนอินเทอร์เน็ต เธอก็แบบชอบลงชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ของเธอนะคะ ซือเสี่ยวตี้เนี่ยก็ได้รับแบบได้ปล่อยเออได้ปล่อยข่าวช็อกโลกออนไลน์มาเลยนะคะ ผ่านบัญชีส่วนตัวของเธอค่ะ เธอนั้นอ้างว่านะคะ เธออ่ะเออตอนนี้เหมือนกับคุ้มแล้วอะไรเงี้ย อายุ สามสิบ แล้วเธอได้นอน ใช้คำว่านอนนะคะ กับดาราชายระดับท็อปทุกคนเลยนะคะ เธอกล่าวอ้างเช่นนี้ต้องบอกว่ากล่าวอ้าง ทีนี้เนี่ยเออนอกจากกล่าวอ้างนะคะ แล้วก็ยังมีเอ่ยชื่อด้วยเพื่อนๆค่ะ ก็คือเขาบอกว่าการเอ่ยชื่อของของนางเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นการเอ่ยชื่อแบบเรียงลำดับว่าเธอผู้นี้นะ ก็คือนอนกับใครมาบ้างนะคะ ทีนี้รายชื่อที่โดนกล่าวหาต้องใช้คำว่ากล่าวหาขึ้นมากล่าวอ้างของเซเลบคนนี้ก็คือมีลู่หานนะคะ แล้วก็มีฐานเจียนซื่อ โอ้ยแต่ละหัวใจ <laughs> เออแต่ละมีลู่หาน มีฐานเจียนซื่อ มีฟันเฉิงเฉิง มีหลินเกิ้งซินนะคะ มีจางอีซานค่ะ โจฉี จางหยวนแล้วก็มีอ่านะและอื่นๆนะคะทำให้สตูดิโอของดาราชายค่ะ คนแรกที่ออกมาตอบโต้ก็เป็นฟ่านเฉิงเฉิงแล้วก็ลู่หานต้องรีบออกมาตอบโต้ทางออนไลน์เลยนะคะแล้วจากนั้นทางคุณฐานเจียนซื่อเองก็ให้ทางตัวแทนเนาะออกมาทันทีเช่นเดียวกันค่ะซึ่งลู่หานเองนะคะเป็นชื่อแรกที่ได้รับการกล่าวหาได้รับการพูดถึงนะคะก็เลยได้รับผลกระทบจากการวิพากษ์วิจารณ์นี้เช่นเดียวกันค่ะก็อย่างในภาพเนาะที่ซือเสี่ยวตี้เธอโพสต์เนี่ยก็แบบเธอวางขาไว้บนต้นขาของผู้ชายคนหนึ่งนะคะทั้งสองนั้นนั่งอยู่ด้วยกันบนโซฟาอย่างสนิทสนมเลยแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ย ตาดีสังเกตเห็นว่ามันมีรอยสักอืมมันมีรอยสักนะคะบนบนแขนของผู้ชายคนนั้นซึ่งมันคล้ายนะคะกับรอยสักนะคะที่ทางด้านของคุณลู่หานมีเป็นอย่างมากเลยนะคะนี่ชาวเน็ตก็ขุดอีกโอ้ชาวเน็ตจีนก็รู้กันอยู่พอสอจีนนะคะก็ไปแบบขุดแล้วก็ไปเจอโน่นนี่บางคนก็ชี้ให้เห็นว่าเอ้ยโต๊ะสีดำแล้วก็พื้นสีเบจในรูปถ่ายอาหารตรงนั้นอะไรเงี้ยคล้ายกับแบบเออฉากหลังของรูปที่ที่แบบทางลู่หานก็เคยโพสต์เนาะตอนที่พวกเขากินเกี๊ยวกันอะไรกันก็ว่าไปนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีภาพหน้าจอการสนทนาทางวิดีโอกับผู้ชายนะคะเอออ่ะนะก็ออกมาด้วยนะคะแล้วก็ตัวของกวนเสี่ยวถงก็คาดว่าได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะซือเสี่ยวตี้นี้นะคะก็เปิดเผยในกลุ่มแชทซึ่งมีแบบห้าร้อยคนอะไรเงี้ยว่าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอ๋อหวังอันวี่ตอนนี้อยู่กับกวนเสี่ยวถงอืมพูดอย่างนี้นะคะนี้เพื่อตอบโต้นะคะสตูดิโอของลู่หันเองนะคะก็ทำงานข้ามคืนและข้ามวันข้ามคืนเพื่อออกแถลงการปฏิเสธค่ะโดยระบุว่าข้อมูลที่โพสต์นั่นก็เป็นอ่าเป็นเท็จนะคะเป็นเท็จฟานเฉิงเฉิงก็ปรากฏตัวในการเปิดเผยนะคะของเซรั่มคนนี้ด้วยค่ะในรูปถ่ายภาพงานปาร์ตี้หลายรูปที่เธอโพสต์นะคะมีผู้ชายคนหนึ่งก็ในรูปดูคล้ายฟานเฉิงเฉิงมากนะคะใช้คำนี้ไปขณะที่หญิงสาวกำลังถ่ายรูปนะคะชายคนนั้นก็กำลังเล่นแบบเหมือนก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วก็บางภาพเล่นบิลเลียสอยู่นะคะเพื่อนๆจากนั้นเธอก็อธิบายว่าผู้ชายคนนั้นนะคะเป็นเด็กผู้ชายคนเดียวกับที่ฉันชอบในช่วงวัยรุ่นเลยโดยเน้นว่าพวกเขาเป็นเพื่อนที่พร้อมนะคะจะทำทุกอย่างเพื่อกันและกันแล้วก็เสริมว่าฉันมีความสุขมากที่ได้เป็นเพื่อนกับเขามาหลายปีแล้วเขาเป็นคนดีมากและฉันก็รักเขามากค่ะหลังจากนั้นนะคะสตูดิโอของฟานเฉิงเฉิงค่ะได้ออกแถลงการว่าทั้งสองไม่เคยพบกันตามลำพังหรือว่าติดต่อกันเป็นการส่วนตัวนะคะก็ ทางสตูดิโอก็ชี้แจงว่าทั้งสองเนี่ยได้พบกับคนนี้นะคะบล็อกเกอร์คนนี้อย่างสั้นๆนะคะคนดังบนอินเทอร์เน็ตคนนี้ในงานสังสรรค์กลุ่มหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนด้วยเหตุผลด้านมารยาททางสังคมค่ะแล้วก็มีคนแอบถ่ายรูปพวกเขาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะซึ่งเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวแล้วก็นำไปเผยแพร่ซ้ำๆนะคะบนโลกออนไลน์แล้วก็โซเชียลมีเดียพร้อมคำบรรยายที่ชวนให้คนเข้าใจผิดค่ะอย่างไรก็ตามหลังจากที่สตูดิโอแถลงว่าทั้งสองไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันเลยนะคะซือเสี่ยวตี้ก็ได้ปล่อยภาพออกมาเป็นหน้าจอแชทส่วนตัวขึ้นมาใหม่นะคะโอ้โหแน่นมากค่ะนี่ในภาพหน้าจอนะคะซือเสี่ยวตี้อวยพรวันเกิดให้ชายคนนั้นแล้วก็พูดติดตลกว่าเธอเป็นคนแรกที่ส่งคำอวยพรเลยนะนะคะก็เห็นได้ชัดว่าเธอตั้งใจจะต่อสู้กับสตูดิโอของฟานเฉิงเฉิงจนถึงที่สุดค่ะทีนี้เนี่ยคนต่อมาคนที่สามเป็นคุณฐานเจี้ยนซื่อนะคะมีชื่อที่โดนกล่าวอ้างขึ้นมาจากปากของเซเลบคนนี้ด้วยค่ะเธอโพสต์ภาพหน้าจอนะคะที่ดูเหมือนจะเป็นบทสนทนากับเขานะคะผู้หญิงคนนั้นก็บอกกับผู้ชายนะคะว่าเสื้อแขนสั้นของคุณยังอยู่กับฉันเลยซึ่งเขาก็ตอบว่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรทิ้งไปเถอะนะคะต่อมาก็เป็นชื่อของโอ้โหแต่แล้วเฮียหลินเกิงซินนะคะก็ปรากฏในในคำพูดของซือเสี่ยวตี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็เรียกได้ว่านะคะเอ่อยังไงดีเขาเขากับเธอเธอกับเขาเนี่ย คือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวใช้คำพูดใหม่คือเธออ้างว่านะคะกล่าวหากล่าวหาว่า คุณหลิงเกิงซินเนี่ยแอบเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะกับแม่สื่อหลังจากมีเพื่อนหญิงคนหนึ่งแนะนำพวกเขาให้รู้จักกันค่ะในบันทึกการสนทนาที่ถูกเปิดเผยแล้วก็อ้างว่าเกี่ยวข้องนะคะคือทั้งสองนัดไปทานอาหารเย็นด้วยกันในช่วงวันหยุดตรุษจีนแล้วก็ทางฝ่ายผู้ชายเสนอที่จะขับรถนะคะกว่าแปดชั่วโมงจากเซินหยางไปปักกิ่งนะคะเพื่อไปหาเธอค่ะทีนี้ส่วนนะคะส่วนจางอีซานนะคะคนนี้รูปภาพ <laughs> โอ๊ยแต่แล้วคล้ายๆอ่ะคล้ายๆคนคล้ายจางอีซานนะคะรูปชัดชัดนะคะดูชัดดูคล้ายมากแม้ว่านะคะซือเสี่ยวตี้จะไม่ได้เอ่ยชื่อค่ะแต่ก็มีรูปของเขานะคะโพสต์พร้อมคำอธิบายว่าฉันรักคุณชายเขาซื้อขนมให้ฉันเยอะมากเลยค่ะจากบันทึกการสนทนาที่ถูกเปิดเผยออกมานั้นเธอและชายคนดังกล่าวค่ะได้ไปนัดพบกันที่บาร์แห่งหนึ่งในเบจิงในปักกิ่งด้วยนะคะนักแสดงนะคะโจฉีค่ะผู้รับบทในละครเรื่องยุทธการแห่งฉางอานนะคะก็ถูกกล่าวถึงโดย เซเลบคนนี้เช่นเดียวกันซึ่งก็กล่าวว่าเขาต้องการคำอธิบายที่สมเหตุสมผลผมไม่ใช่หมาจรจัดที่คุณซื้อมานะที่จริงแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่แย่ที่สุด กับผมเลยอะไรเงี้ยโอ้แต่แล้วนะคะนอกจากนักแสดงชายแล้วนะคะแม้แต่นักร้องชายก็มีค่ะไม่รอดนะคะก็ชื่อที่โดนอ้างขึ้นมาเนาะก็จะมีคุณจางหยวนนะที่โดนอ้างนะคะผู้เคยร่วมแสดงในรายการหลายรายการวาไรตี้ก็มีค่ะซึ่งก็ถูกนะคะซือเสี่ยวตี้คนนี้เปิดโปงด้วยสิ่งที่เป็นการบันทึกแชทอะเพื่อนๆก็ปล่อยออกมาค่ะก็เป็นแบบแชทที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะก็ส่งวิดีโอคาราโอเกะให้ชายคนนั้นค่ะโดยกล่าวหาว่าโอ้ยนี่เพลงของคุณน่ะดังมากเลยคุณแบบร้องใครๆก็ร้องได้ทุกที่เลยค่ะอย่างไรก็ตามคำตอบของชายคนนั้นดูห่างเหินมีเพียงแค่คำว่าอืมก็ร้องได้สบายๆง่ายๆขอบคุณนะอืมนอกจากนี้นะคะดาราชายหลายคนค่ะที่ไม่สามารถเอ่ยชื่อได้อีกต่อไปนะคะก็มีคนไปขุดมาเนาะก็ไปเห็นเหมือนโพสต์ที่ที่มันเกี่ยวข้องกับทางฝ่ายผู้หญิงเขาอะนะคะชาวเน็ตจีนก็ไปนี่เขาก็ชาวเน็ตจีนเองก็เปิดเผยออกมาว่าคนที่อาจอ่ะแอดวานต้องใช้คำว่าอาจนะอาจจะเกี่ยวข้องก็มีคุณอูนะคะอ่าคริสอูแต่ละคริสอู <laughs> แล้วก็มีคุณชายมูคุณด้วยนะคะก็ก็ปรากฏนะคะอยู่ใน circle นะคะที่เกี่ยวข้องกับเซเลบริตี้คนนี้ด้วยนะคะส่วนตัวของไอ้ซือเสี่ยวตี้เนี่ยนะคะเธอก็เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะเออแล้วก็คนรู้จักเธอเยอะนะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเธอนั้นเคยเอ่อเขาเรียกว่าเป็นข่าวดังอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็คือเธอถูกซินวี่ฉีนะคะแฉว่าเป็นคู่รักนอกใจค่ะของชินเสี่ยวเซียนต่อมาเธอก็อ้างว่านะคะถูกเขาหลอกลวงค่ะทั้งสองก็เรียกร้องให้แบบว่าต้องออกมาขอโทษนะคะต่อแบบสาธารณะเลยนะคะต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สองพันยี่สิบห้า ค่ะซือเสี่ยวตี้คนนี้ก็แฉหลี่เหวินฮั่นนะคะว่ามีความสัมพันธ์คลุมเครือกับแบบหลายคนเลยนะคะโดยโพสต์บันทึกการสนทนาเป็นหลักฐานด้วยนะคะโอ้ไม่รู้วันๆเธอทำอะไรนะ <laughs> โอ้ยรวยจนไม่มีอาชีพการงานนะคะเอาละค่ะอย่างที่ไม่คาดคิดนะคะในปี สองพันยี่สิบหก นั้นนะคะเธอก็กล้ามากเลยนะคะก้าวร้าวมากขึ้นกว่าเดิมค่ะแฉเรื่องอื้อฉาวนะคะกล่าวอ้างถึงดาราที่มีชื่อเสียงแทบจะทั้งนั้นเลยทั้งสิบคนเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นไฟพลึบนะคะอื้อฉาวครั้งใหญ่ครั้งแรกของปีใหม่ปี สองพันยี่สิบหก กันเลยทีเดียวค่ะ การแฉเรื่องอื้อฉาวของดาราชาย สิบ คนในชั่วข้ามคืนนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในวงการบันเทิงจีนมาก่อน แล้วก็ทางนักข่าวเองก็เชื่อว่าคงไม่เกิดขึ้นกับวงการบันเทิงจีนในประเทศอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าเก็บยังไงอ่ะ เก็บแต้มมาแบบ สิบ คนดังทั้งนั้นเลยค่ะ ปัจจุบันนั้นก็มีดาราชายจำนวนแบบมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ที่กำลังจะ มีชื่อเสียงแล้วก็เตรียมเปิดสตูดิโอของตัวเองค่ะ แล้วก็คาดว่าจะมีข่าวปฏิเสธออกมามากมายเลยนะคะทีนี้แอดหวานเสริมให้เพื่อนๆนิดหนึ่งนะคะ ก็มีชาวเน็ตเนาะบางกลุ่มบางคนเขาก็ไปขุดมาเพิ่มนะคะ เพราะสอจีนพวกเรารู้อยู่ว่าไปขุดหนาแน่นแค่ไหน แต่ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่ได้มาจริงหรือเปล่านะคะ มีการบรรยายไว้เป็นพิเศษเนาะ โดยชาวเน็ตบางกลุ่มเนี่ยเขาก็อ้างว่านะคะ ซือเสี่ยวตี้ผู้หญิงคนนี้มีความบ้าบิ่นมากเลยนะ ในตอนที่คือในตอนที่เธอนอนนะคะ กับลู่หานอะไรเงี้ยถอดเสื้อผ้าให้ฐานเจี้ยนซื่อแล้วก็ลูบกล้ามเนื้อท้องของหลินเกิงซินด้วยนะคะ ซึ่งก็เราก็ไม่รู้ว่าชาวเน็ตไปเอารูปหรือว่าไปเอาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน แต่ก็ถือว่าลึกมากเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นข้อกล่าวหาอยู่นะเพื่อนๆ เป็นคำที่ถูกอ้าง แล้วก็คนดังก็มักจะโดนบ่อยๆเนาะ โดนอ้างโน่นอ้างนี่ แต่นี่ก็ถือว่าแรงมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะมีความคืบหน้าเช่นเดียวกันนะคะ ในวันที่สี่เนี่ยเธอก็เริ่มแบบลบนะ ลบโพสต์ทั้งหมด แต่ว่าเออจะว่าลบหมดไม่ได้ คือเหลือไว้โพสต์เดียวนะคะ เหลือไว้หนึ่งโพสต์ แต่ว่าโพสต์อื่นๆที่เอ่อที่เธอโพสต์หลักฐานเยอะๆเธอเอาออกนะเพื่อนๆ แล้วก็จากการอัปเดตบัญชีของเธออีกครั้งเนี่ยก็ยังคงเผยให้เห็นถึงอันดับที่แปลกประหลาดอยู่อย่างน่าตกใจ ก็น่าจะหมายถึงอันดับของของเราแบบคนดังเนาะผู้ชายอ่ะคนดังชายค่ะ นี้หลังจากที่มีการรั่วไหลของบันทึกการสนทนาที่อ้างว่าเป็นบทสนทนากับซือเสี่ยวตี้เนี่ยนะคะ ทางด้านของคุณฐานเจี้ยนซื่อของพวกเราเองก็ปรากฏตัวที่สนามบินปักกิ่งเลยนะคะ แล้วก็บินไปเหิงเตี้ยนเลยค่ะ ก็คงจะไปทำงานนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าสตูดิโอของคุณฐานเจี้ยนซื่อนั้นตอบโต้ข้อกล่าวหานะคะของซือเสี่ยวตี้นะคะ ทุกข้อเลยนะคะ แล้วก็จะดำเนินตามมาตรการที่จำเป็นเพื่อปกป้องสิทธิทางกฎหมายค่ะ ก็ถ้าถามว่าได้รับผลกระทบกันไหมก็ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบแน่นอนเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณฐานเจี้ยนซื่อเนี่ยเขามีโปรเจกต์ภาพยนตร์นะคะ ที่แบบเออได้ร่วมทำกับผู้กำกับดังมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็คงจะมีการเปิดตัวในปีเปิดกล้องในปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ยังมีซีรีส์โปรเจกต์แบบ เอส เอส Plus นะคะ หลอกเขาอยู่คุณฐานเจี้ยนซื่อถือได้ว่าเป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จมากในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ดูตำแหน่งที่เขานั่งซะก่อน เขานั่งเคียงข้างนะคะ กับเจ้าลู่ซือกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อย่างไรก็ตามเป็นกำลังใจให้นะคะ อืม คนเราก็มีแชทคุยกันมันก็คงจะไม่แปลกเนาะ ก็เป็นคนในเขาเรียกว่าแวดวงบันเทิง แล้วก็แบบเออคนรวยเซเลบด้วยอะไรด้วย มันก็คงหาวิธีที่จะเป็นเพื่อนกันมาตามวง circle อะนะคะ แต่ว่าไอ้เรื่องที่จะต้องไปถึงนอนด้วยกันมีสัมพันธ์ด้วยกันหรือเปล่า พวกเราก็ไม่รู้ พวกเราก็เป็น จะเรียกว่าเป็นพี่สาวข้างบ้านรอดูแล้วกันจะเรียกตัวเองเป็นอีป้าข้างบ้านก็กระไรอยู่นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้ที่แอดหวานเอามาฝากเพื่อนๆนะคะแต่เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถจะตามดูข่าวนี้ได้ที่ช่อง YouTube ช่องอื่นๆของแอดหวานด้วยนะก็มีอย่างช่องหวานหวานชูก้านะคะก็จะอัปเดตว่าศิลปินชายในข่าวลือกับซือเสี่ยวตี้นั้นรู้จักกับซือเสี่ยวตี้หรือไม่ด้วยนะคะเดี๋ยวแอดหวานพาไปดูว่านักข่าวที่จีนนะเขาวิเคราะห์กันว่าอย่างไรค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ